สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพามาชมเกมออนไลน์ เช่นเดิมนะครับ สาม นาที น่าจะเล่นกับ เล่น พันเจ็ดร้อย บวกนะครับ น่าจะต่อจากเกมที่แล้วนะ เพราะรูปหมากเหมือนกันเลยนะครับ ว่าสีขาวเล่นเป็นม้าเทียมนะครับ ตะบองคู่นะครับ หรือโคนคู่นะครับ เก็บขุนเร็วนะครับ เหมือนต่อจากเกมที่แล้วเลยนะครับ เลยนำมาลงคลิปให้ชมนะครับ แต่แอดมินเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นม้าเทียมดูว่า ข้อแตกต่างระหว่างม้าเทียมกับม้าขวาเนี่ย เวลาเจอตะบองคู่เนี่ย แล้วขุนมาอยู่ซ้ายมือของตัวเองของสีขาวเนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะ แต่โครงสร้างเบี้ยเหมือนเดิมหมดนะแอดมินก็ปูแบบนี้นะครับ สาม เอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็โครงสร้างเบี้ยเหมือนเดิมหมด เห็นไหมตำแหน่งเหมือนเดิม แต่ม้าผิดแค่แค่ตำแหน่งม้าตัวนี้มาได้เร็วนะ ก็จะสร้างทางโคนประมาณนี้นะ ทำทางไว้ก่อนนะ ปูริม กินก็โคนกินนะครับ ตัวนี้ เอาเรือมาตรงนี้ที อาจจะถ้าทิมทิมมาก็กินเลยนะ ม้าขาดนะครับตัวนี้ เรือมาจับ ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ เม็ดกลับได้ดีนะ เพราะว่าสร้างโครงสร้างตรงนี้ให้แข็งแกร่งนะครับ ตัวผ่านยากนะ ดันขาวจะบุกยากมากนะ ตรงนี้ขาวก็เลยบุกมาตรงนี้ บุกมาเลยนะ โยนโคนเข้ามาต่อ หวังว่าจะมาจับเบี้ยจับเม็ดนะ มินคงไม่ไม่กินนะครับ ก็ทำได้โอกาสทำทางโคนเลยนะ ทางโคนแท่นม้าอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็นำโคนขึ้นไปเลย สู้เลยนะ เดี๋ยวค่อยเอาตัวหลังไปต่อนะ ตัวบนไปค้ำก่อน ขุนขึ้นได้จังหวะขุนขึ้น ม้าไปตัว หลบขุนตัวนี้ นิ่งเลยนะ เห็นว่าไม่กลัวนะครับ โคนสูงแล้วก็เอาโคนไปต่อ ได้โอกาสจับม้า กลับเน้นมาปลูก ดูทรงแข็งแกร่งมากนะ ขาวเจาะยากนะ ทรงนี้ขาวเจาะยากนะ มีแท่นก็จริงนะ เพราะว่าแลกเปลี่ยนกันนะ ตรงนี้ก็มีแท่นนะ ดำได้แท่นสูงกว่าด้วยครับ ต่อโคนก็เลยโคนลุกเข้าไปเลยนะ ยอมเสียสองนะ เป็นโคนริมนะ สู้กับม้า ตำแหน่งนี้ม้าน่าจะดีกว่านะ ไม่กินนะไม่กินก็เลยโดนเรือไปยึดของเจ็ดนะหรือของสองเลยนะ ของเจ็ดลำลูกกานะตรงนี้ แต้มนี้แรงนะของเจ็ดลำลูกกาเนี่ย จังหวะนี้สีขาวนะครับ น่าจะคิดอะไรไม่ออกแล้วก็เลยกินเข้ามา กินเข้ามาก็เลยไม่ดีนะม้าสีดำไปจับเบี้ย พร้อมที่จะกินแล้วก็พร้อมที่จะ ไล่เรือเรือตายนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะถึง พุ่งเบี้ยขึ้นมา ก็โดน ม้าไปไล่เรือเรือตาย สีขาวทำยังไง มาดูนะครับช็อตนี้ สีขาวนำม้ามาผูก เห็นไหมกลัวเรือตาย แต่บังเอิญไม่เห็นตานี้นะครับขุนตาย เกมนี้จบลงไปเร็วมากนะครับสามสิบสี่โมง ก็เป็นเกมเร็วๆนะครับก็มีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับ จังหวะนี้มันคิดยากเหมือนกันนะเพราะเรือตายก็ต้องไม่ทันได้มองว่ามีตาลุกตานี้นะ ก็ต่อจากเกมที่แล้วนะครับแต่คนละทรงลองไปพิจารณาดูครับว่าระหว่าง ม้าเทียมกับม้าขวาเนี่ยสู้กับตะบองคู่ แบบไหน ดูดีกว่ากันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วจบลงไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ